ความต่างๆครับ ก็มอบให้การฝึกวิชาชีพสวัสดิการต่างๆก็พยายามของน้องๆทหาร วันนี้มากัน คุณอาฝากข้างขออนุญาตครับขอบพระคุณผู้บังคับบัญชาขอบพระคุณครอบครัวที่ให้เกียรติกับให้
ผู้ชาระดับสูงแต่ผู้บัญชาการทหารบกท่านแม่ทัพภาคนะจนมาถึงหน่วยระดับกองพัน เนี่ย ให้ความสนใจในเรื่อง การฝึกทหารน้องๆที่จะเข้ามาเป็นทหารมากเพราะฉะนั้น ท่านให้หน่วยดูแลเป็นอย่างดีเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งกองทัพ นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราไม่ต้องห่วงในตรงนี้ นะครับ แล้วก็ในช่วงนี้ ทางกองทัพยังเปิดรับสมัครทหารออนไลน์อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้พวกเรากระจายข่าวไปตรงนี้ว่า ไปสื่อสารพวกที่อยู่ในหมู่บ้านอะไรต่างๆเนี่ย ให้สมัครนะครับเพราะว่าเรามีตัวอย่างจากลูกหลานเราเนี่ยเอาไปก็ดูว่าสมัครมาแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างไร นะครับเนี่ยเขาก็จะได้เห็นเขาก็จะได้ไม่ห่วงนะครับเขายังก็จะกล้าที่จะมาสมัคร นะครับเพราะว่าตอนนี้ ถือว่าน้องๆเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพ นะครับเราก็เป็นเนื้อเดียวกันละเป็นน้องคนเล็กของเราเราก็จะดูแลอย่างดี
ใส่ชุดทหารแล้วดูดีแรงลูก ชุดดูเข้ากับลูกแรง
เข่าลอย หักคอเอราวัณ ก้านคอ จระเข้ หนุมานถวายแหวนฤาษี
ครับเป็นปืนเล็กยาว M16A4 เป็นอาวุธประจำกายที่ ประจำตัวน้องๆทหารใหม่จนปลดประจำการไปนะครับ
เคลื่อนที่ไปยังเป้าหมาย หลังจากนั้นไม่สามารถส่งหน่วยงานเข้าใกล้พื้นที่เป้าหมายได้
แล้วไป ช้างศึกจากการกล้วยเปลี่ยน การกล้วยขอรายงานการปฏิบัติเบื้องต้นเปลี่ยน ตรวจพบข้าศึก เอาหนีถอยไปทางฝั่งทิศตะวันตกข้าศึกเสียชีวิต4 นายพร้อมปืนเล็กยาว HK 4 กระบอกและกระสุนจำนวนหนึ่งเปลี่ยน
ตัว ขอปกป้องสืบสานพุทธศาสตร์ ขอดูแลของชาติชายนักรบไทยผู้อาจอง ครับก็จะไปเริ่มนะครับสำหรับการแสดงนะครับของหน่วยฝึกทหารใหม่
แต่ความเคารพ
อนุญาตเรียนเชิญครับ
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25 องค์หน้า วัด
น้องๆทหารใหม่ และ ญาติทหารใหม่ที่รักทุกท่าน และถ้าน้องๆอยากจะ รับราชการต่อก็ยังมีโอกาส สอบเป็นนักเรียนนายสิบต่อได้ หรือ โอกาสเป็นสอบนักเรียนนายร้อยก็ยังมีอีกเยอะแยะ นะครับ
หนังสือพิมพ์แล้วก็สื่อ แสดงสมทบ เขาไม่เห็นดอกเห็นแต่แขว
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสีเหล่าทัพ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจอีสานอินเตอร์การ์ด